สวัสดีครับเราจะไปถึงโรงเรียนแล้วตอนนี้เวลา 7:54ก็ไม่มีอะไรจะคุยมาก เราก็ดูวิวไปพระอาทิตย์ดวงใหญ่ จริงๆอยู่ในกล้องมันก็ดวงใหญ่แล้วนะ พระอาทิตย์ ทุกคนเห็นเป็นดวงใหญ่ไหม ปอเห็นเป็นดวงใหญ่นะ เนี่ย ในกล้องอ่ะเห็นเป็นดวงใหญ่ เนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นไหม ดวงใหญ่มากเลย นี่โลกไหมวะ น่าจะใช่แหละนะพระอาทิตย์ พี่เปาก็ไม่มีอะไรจะทำมากนะ พี่เปาก็จะไปโรงเรียน พี่เปา ใครอยากไปศีลแพทย์นี่ พี่เปามีสมุดเล่มนี้เยอะมาก อยู่บ้าน น้องๆอยู่อนุบาลอย่านะ อย่าอมของ ลูกมือเท้าปากมาแล้ว กลับมาอีกแล้ว อนุบาลหนึ่ง EP 2ด้วยจ้า